ทุกคนพามาชมผักบุ้งฝรั่ง ป๊าด เยอะมากเลยอ่ะ ดู ผักบุ้งฝรั่งเนี่ย อย่าเก็บไปปลูกที่บ้านเด้อ เพราะว่าเขาจะแบบแพร่พันธุ์แบบขยายพันธุ์เยอะมาก แล้วก็ไวมาก เขาขยายพันธุ์ด้วยเหง้า ดูสิคะ ไม่ได้เดินมาดูอ่ะ เต็มเลยเนี่ย ขึ้นเต็มเลยอ่ะ ฝนตก 2-3 วันอ่ะ โอ้ย ก้านโตๆ ดูสิ ก้านใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอีก ดูนะคะ ดู พาชมก่อนเนาะ ยังไม่ได้เก็บหรอก ผักบุ้งฝรั่งนี่ก็แกงกิน 2-3 ครั้ง แกงเทโพ แล้วก็ไม่ได้แกงอีกเลยอะ แกงคั่วเทโพ อร่อยค่ะ ดู หน่อสวยมาก อย่างนี้นะ หักดังเป๊าะ โป๊ก ป๊อก แล้วแต่จะออกเสียงเลยนะคะ นี่ นี่ อย่างเยอะ หน่อใหญ่ๆ คือกำลังน่าเก็บอะ ทำคอนเทนต์เก็บ หักเปาะ หักเปาะประมาณนี้เลย แม่น้องข้าวชอบใบของเขา หน้าฤดูใบไม้ร่วง ใบเขาเหลืองแบบเหลืองทองสวยมาก ตรงเนี้ย กอบะเริ่มบะเริ่มเนี่ยค่ะ คนฝรั่งไม่รู้เนาะ แกก็แบบตัดแล้วเอาไปทิ้งอีกที่หนึ่ง ขึ้นอยู่ตรงนู้น ผักบุ้งฝรั่งนี้ทำลายยากสุดๆเลยนะคะ เมล็ดเข้าไปตรงไหนเขาก็งอกตรงนั้นแหละ เหง้าเขาเลื้อยไปทางไหนเขาก็งอกตรงนั้น ดูสิ ตอนแรกนะมีนิดเดียวนะคะ ตอนนี้นะขยาย เนี่ย 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ขยายเป็นแนวเป็นทาง ถ้าไม่ได้ตัดทิ้งนะ ดูต้นเล็กต้นน้อยเนี่ย เพิ่งเกิดใหม่เต็มเลยอ่ะ ป๊าด ไม่ใช่เขาแคะเขาแกนนะ เดี๋ยวฝนตกอะไรปั๊บเนี่ย เขาก็จะแบบงาม ปีต่อๆไปเขาก็จะแท่งใหญ่แบบนั้นแหละ หลอดใหญ่แบบนั้น หลอดใหญ่แบบนั้น ดงผักบุ้งฝรั่งน้อยๆ ไป เราไปดูดงกระเทียมกัน สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ชมผักบุ้งฝรั่ง ก้านยาวๆไปด้วยกันเนาะ ไปแล้วจ้า อยู่ดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย